สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันในแมตช์แรกในรอบที่ 2 รอบ 8 ทีมสุดท้ายของน้องๆ เยาวชนไทยรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ชิงแชมป์โลกนั่นเองค่ะ โดยแมตช์แรกในรอบที่ 2 ของทีมไทยเรานะคะ เราแพ้บัลแกเรียไป 0-3 เซตค่ะ ด้วยสกอร์ 21-25 18-25 และ 20-25 ค่ะ ก็เลยส่งผลทำให้ทีมหนุ่มไทยของเรารุ่น U21 ปีเนี่ยยังไม่มีคะแนนนะคะสำหรับการแข่งขันรอบ 8 ทีมสุดท้ายในแมตช์แรกค่ะ โดยในแมตช์นี้นะคะผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมชาติไทยของเราก็คือ น้องจักกริดถนอมน้อยค่ะ หัวเสาของทีมชาติไทยที่ทำไปทั้งหมด 11 คะแนนให้กับทีมชาติไทยในวันนี้ค่ะสำหรับแมตช์ต่อไปของหนุ่มไทยเรานะคะในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกรุ่น U21 ปีชาย ก็จะไปพบกับทีมชาติอิหร่านค่ะ ในวันที่ 12 กรกฎาคม เวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาในบ้านเราเลยค่ะ และเพื่อนๆนะคะสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้นะคะ ทาง YouTube ของ Volleyball World ค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกมกันสักหน่อยนะคะสำหรับเกมนี้ที่น้องๆชุด U21 ปีชายไทยนะคะ พบกับ U21 ปีของบัลแกเรียค่ะ ในรายการแข่งขันชิงแชมป์โลก 2023 นะคะ โดยในแมตช์นี้นะคะในเซตแรกและเซตที่2เนี่ยเราเล่นได้ค่อนข้างสูสีเลยนะคะ แต่เราเนี่ยมีการตีเสียเองเยอะมากนะคะ ยิ่งช่วงท้ายเซตที่2เนี่ยเราทำเสียเองไปหลายแต้มเลยทีเดียวนะคะ จนทำให้บัลแกเรียเนี่ยทิ้งห่างเราไปในช่วงท้ายเซตค่ะ แล้วก็ชนะเราไปได้นั่นเองนะคะ ดูจากฟอร์มการเล่นในวันนี้แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าอันดับโลกของเราเนี่ยจะเป็นรองทีมบัลแกเรียก็จริง แต่ว่าฝีมือในการเล่นในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าน้องๆเล่นได้สูสีมากๆเลยนะคะ และก็มีบางจังหวะนะคะที่เรานำบัลแกเรียด้วยนะคะ แต่สุดท้ายบัลแกเรียเขาก็อาศัยความหนักหน่วง แล้วก็ตัวที่สูงใหญ่นะคะ ตบทำแต้มแล้วก็มีการเสิร์ฟที่ดุดันจากบัลแกเรียนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยพลาดท่าไป ส่วนในเรื่องของเกมรับเสิร์ฟแล้วก็รับตบในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ น้องๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลย การเปิดบอลแรกเนี่ยมีน้อยมากนะคะที่จะเปิดไม่เข้าจุด แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เราจะเสียเองก็คือเราตีออก แล้วก็ตีติดบล็อกนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะที่จะต้องรีบแก้ไขเลยก็คือ ทีมชายไทยของเราเนี่ยมักจะเสิร์ฟเสียเองในแต้มสำคัญค่ะ เช่นในช่วงท้ายเซตที่2นะคะ เป็นแต้มที่ เท่ากันอยู่ แต่พอเราเสิร์ฟเสียปุ๊บก็กลายเป็นว่าเกมของเราหลุดไปเลยค่ะ บัลแกเรียเขาก็เนี่ยเปิดเกมรับได้ง่ายเลย แล้วก็อาศัยความหนักหน่วง รูปร่างที่สูงใหญ่กว่าเราตบทำแต้มค่ะ เหมือนช่วงท้ายๆเซตเนี่ยนะคะ ทีมหนุ่มไทยของเราชุด U21 เนี่ยก็ความแน่นอนเนี่ยยังไม่ค่อยมี ไม่เหมือนกับทีมบัลแกเรียนะคะ ที่เขามีความแน่นอนมากกว่าเรา แล้วก็อาศัยลูกเสิร์ฟที่หนักหน่วงทำแต้มไปได้หลายแต้มเลย แล้วก็คิดว่าข้อผิดพลาดตรงนี้เนี่ยทางทีมสตาฟโค้ชเองเนี่ยแล้วก็ตัวนักกีฬาเองเนี่ยน่าจะทราบดี แล้วก็คงกำลังหาวิธีทางแก้ไขกันอยู่นะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยวันนี้น้องๆก็เล่นดีมากนะคะ เกือบจะได้เซตจากบัลแกเรียแล้วด้วย น่าเสียดายมากๆเลยในช่วงท้ายเซตที่เราไม่สามารถปิดเซตได้ค่ะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ทางรายการ Volley Crazy ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลไทยในทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ชุด U21 ปี หรือแม้แต่กระทั่งชุด U16 ปีนะคะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง พอเห็นผลการแข่งขันของน้องๆชุด U21 ไทยของเรากับบัลแกเรียแล้ว ซึ่งต้องย้ำว่าบัลแกเรียเนี่ยอันดับโลกเขาดีกว่าเรานะคะ แล้วก็ชื่อชั้นเขาเหนือกว่าเรามากๆเลยนะคะ และเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมน้องใหม่หน้าใหม่มากๆเลยนะคะ ที่ได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งประวัติศาสตร์ด้วยนะ ยังไงเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ ภายใต้ด้านล่างคลิปนี้ แต่ต้องคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนิดนึงนะมิฉะนั้นเนี่ยจะโดน YouTube บล็อกเอานะคะ แล้ววันนี้เนี่ยรายการ Volley Crazy ก็นำลิงก์รับชมย้อนหลังนะคะ คู่ของไทยกับบัลแกเรียในรายการชิงแชมป์โลกชายชุด U21 มาฝากกันด้วยนะคะ สามารถเข้าไปที่ใต้ด้านล่างคลิป แล้วก็คลิกลิงก์เข้าไปดูชมย้อนหลังกันได้เลยค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ